สวัสดีครับกับผมนะครับสมพลศิริภูลนะครับหรือเอกนะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเอกตราดนะครับในวันนี้นะครับในอีก10นาทีถัดจากนี้ไปนะครับจะเป็นวันสำคัญนะครับของลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่อยู่แถวเขาสมิงนะครับ วันนี้เป็นวันรับรถเจ้าคันนี้ครับผมขอแนะนำนะครับ STD นะครับ 2.2 ลิตรนะครับ XL หรือเป็นหัวเดี่ยวนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น 4 wheel นะครับ 4x4 ราคา 649,000 บาทนะครับ แต่งตัวนี้มาพร้อมแบบตามที่ลูกค้าต้องการทุกประการเลยนะครับก็จะแบบออกแนวดุดันโหดนะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับเริ่มจากตัวสกู๊ปก่อนตัวนี้จะเป็นแบบสกู๊ปแบบเต็มแผ่นฝากระโปรงนะครับ เป็นโลโก้ม้าครับผมตัวนี้จะเอาเป็น two-tone นะครับก็คือสีเทาแล้วก็สีดำเงาครับส่วนในกระจังหน้าเนี่ยจะมาเป็นเซตของ F150 Spider นะครับได้แก่ตัวกระจังหน้าพร้อมไฟ LED 3 สีครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็เป็นไฟประดับนะครับ ตัวนี้จะมาในเซตของซุ้มล้อด้วยนะครับก็คือตัว F150 Spider ครับต่อมาจะเป็นไฟตัวนี้จะเป็นของ Ranger Wildtrak นะครับซึ่งเอามาของแท้มาให้ใส่ให้เลยนะครับ จะเป็นไฟ Daylight ด้วยนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับผมส่วนต่อมาเนี่ยคือตัวนี้เพิ่มความดุดันนะครับ จะเป็นแม็กนะครับขอบ 16 นะครับแล้วก็ยาง BF นะครับเป็น KO2 นะครับตัวนี้ทั้ง4เส้นเลย นะครับดูดุขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ กันบางเลนนะครับจะเป็นแบบออฟโรดซึ่งเป็นแบบแต่งนั่นเองครับดูสวยนะครับจับคู่กับบันไดข้างแบบยาวนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเหล็ก นะครับ ผมว่าสวยมากนะครับ ก็จะมีเบ้ารอง เบ้ามือเปิดนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นสั่งทำพิเศษนะครับก็จะเป็นส่วนของ roll bar ตัวนี้จะเป็นของออฟโรดนะครับปกติจะแขนสั้นประมาณนี้ แต่นี่สั่งทำให้ยาวขึ้นนะครับแล้วก็จะมี ฝาปิดนะครับ โอเค ส่วนลูกค้า request มาจะเป็นในส่วนของสติ๊กเกอร์ครับก็จะเป็นลายโคลนแล้วก็จะมีเขียนคำว่า Super Black นะครับตามที่ลูกค้า request มานะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น Ranger ครับ สังเกตดีๆนะครับยางตัวนี้จะถูกถ่างออกมานะครับใช้อะแดปเตอร์ถ่างมาออกอีก1นิ้วนะครับเพราะอยากจะให้มันล้นซุ้มล้อมาหน่อยผมว่ามันจะดูแบบสไตล์ยุโรปอย่างแท้จริงนะครับ ตอนนี้นะครับมากับกันชนท้ายนะครับของ Hammer นะครับ มาพร้อมกับห่วงลากจูง สองข้างแล้วก็มีบอลลากด้วยตรงกลาง นะครับมาพร้อมกับสติกเกอร์สีแดงนะครับลายดุดันนะครับตัวนี้จะเป็นแบบออกแบบพิเศษเลยของเรานะครับตัวนี้ให้เห็นก็เป็น 4x4 นะครับก็จะมีเบ้าท้ายปลายดาบนะครับพร้อม liner ติดมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับส่วนภายในก็จะมีติด อะไรบ้างไปดูกันนะครับ นี่ จะเป็นหน้าจอ Android ครับผม มาพร้อมกับหน้าผากตรงรุ่นนะครับมาพร้อม มองหลังขณะถอยจอดครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทครับผม พับเก็บได้นะครับห้อยได้ นะครับผม นะครับถ้าหากท่านใดนะครับ มีความประสงค์ที่อยากจะแต่งรถนะครับ มาสามารถมาแต่งที่ฟอร์ดเอกตราดของเราได้เลยนะครับ โดยที่ผมเนี่ยเอกที่ปรึกษาการขายคอยดูแลช่วยเหลือ ตั้งแต่ในเรื่องของการจองรถนะครับ เลือกรุ่นรถที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็การจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ แล้วก็มีการจัดรถทดลองขับให้ถึงที่ด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ติดต่อได้หลายช่องทางครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปให้ท่านนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวผมขอส่งรถให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ